กริ่งเจ็ดรอบ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
จะเป็นกิ่งอันนี้กิ่งทองทิพย์
กริ่งเจ็ดรอบ กริ่งทองทิพย์
นะฮะ จะเป็นบล็อกใหม่แกะใหม่หมดแล้วก็เป็นนวผิวไฟ
เรียกได้ว่าเหมือนออกใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พิมพ์ใหม่ออกใหม่แกะบล็อกใหม่
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ก็จะมีนวะผิวไฟอยู่ที่สองพันห้าทอง
สองพันห้านะ
ทองทิพย์จะอยู่ที่หนึ่งพันห้า
นี่เขาเรียกทองทิพย์ใช่ไหมครับพันห้าอ๋อทองทิพย์จะราคา
ใช่นะฮะ งานจะจะสวยมาก
สวยมากนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่เห็นไหม เสาชิงช้านะครับ เพื่อนๆคงรู้แล้วนะครับว่าผมพามาที่ไหนครับ วันนี้พามา วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ไม่ได้มานานแล้ว พักนี้พี่สมยศก็ ไปทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น คลิปเรียวไม่ว่าจะเป็นเพจ อะไรที่ทำเงินก็ไปทำหลายๆอย่างนะครับ ถือว่าช่วงนี้ดีครับช่วงนี้ดี แต่ก็ไม่ได้ทิ้งช่อง YouTube นะครับยังทำเหมือนเดิม ลุยเหมือนเดิมครับ ถึงจะเหนื่อยก็โอเคอยู่ อันช่องทางไหนได้เงินก็ จะเร่งหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน วัดสุทัศน์เทพวราราม ไปดูว่ามีวัตถุมงคลใหม่ๆหรือเปล่านะครับตามผมมา Let's go นี่ถ้าจะมาวัดสุทัศน์นะครับ สัญลักษณ์เห็นเลยนะครับเสาชิงช้านะครับ นี่ ประตูทางเข้าอยู่ด้านโน้นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้วัดสวยๆเรานะครับจะเก็บค่าเข้าชมนะครับ จาก คนต่างชาตินะครับคนไทยฟรีเขาก็เลย เขาเขาเลยไม่ได้เปิดแบบเหมือนสมัยก่อนนะครับแต่ก่อนเข้าทางไหนก็ได้เดี๋ยวนี้ต้องมีช่องทางนะครับนี่ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะ โอ้ เชิญชมนะครับทุกคนเชิญชมพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันอาทิตย์นะครับนี่เห็นไหม ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ถ้าคนต่างชาตินะครับ หนึ่งร้อยบาท ดีครับจะได้นำรายได้ สู่ประเทศเรานะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับคนก็จะเยอะหน่อย มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ ต่างชาตินะครับ ด้านในนะครับ ก็ เป็นพระพุทธศรีศากยมุนีนะครับ วิหารหลวง
เทศนาปริโยสานี ภายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วย
วันนี้ก็มีการแสดงธรรมนะครับ
สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ทั้งปวง ขอสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ
เดี๋ยวพาไป ชมวัตถุมงคล ของทางวัดสุทัศน์นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าทางวัดจัดส่งนะ ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งของวัดสุทัศน์แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆ ผมก็พาเพื่อนๆมาบ่อยนะครับ นานๆก็จะกลับมา รีวิวอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็จะได้ เห็นวัตถุมงคลของวัดสุทัศน์นะครับ หรือว่าอยากได้นะครับอยู่ต่างจังหวัด ทางวัดก็จัดส่ง ให้ถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ วัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับวัตถุมงคล
此禁令实施后，所缴获的鸦片既有来自缉拿非法贩卖鸦片商贩的鸦片，
วัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ
也有来自那些戒除鸦片百姓的鸦片，
นี่
将他们铸造成了一尊佛像，并命名为鸦片和佛。此外，陛下还下令在寺庙区域内建造萨库玛哈塞
ศาลา สัตตมหาสถาน บูชาวัตถุมงคลของวัดนะครับ
僧舍和各种住宅，并于一八四
ครับเป็นรุ่นไหนครับ
หลวงพ่อดำ
谕令建造八
หลวงพ่อดำ
ใช
ไหนเฮียพ่อดูใกล้ๆหน่อยครับ พ่อดำนะครับ
改为善见寺 Wat Suthat Thepwararam，此名沿用至今。
เห็นพี่ไปลงที่นู่นเต็ม
善见寺是重要的皇家
จะเป็น
因为历经三世国王相继建造，
หลวงพ่อดำ
พระประจำองค์สมเด็จพระสังฆราช
我们这些后辈
โอ้สวยมากนะครับ
แพร อ่า
直到
นี่บูชาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้องค์ละหนึ่งพันบาทเป็นทองเหลือง
หนึ่งพันบาทเป็นทองเหลือง
ทองเหลืองปิดทองซุ้ม
拉玛十世
โอ้โหสวยมากนะครับทุกคนเนี่ย
อ่า อ่าฐานจะเป็นพิมพ์เชียงแสนฐานสิงห์หนึ่ง
อืมเป็นงานพุทธศิลป์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก
งานพุทธศิลป์สวยมาก
็
寺庙
ฐานจะมีดวงนพเคราะห์ ของทั้งสิบสองราศี
อ๋อ
เนี่ยครับแบบนี้
无论白天还是夜幕
ครับ
อ่า
ถือว่าเป็นพุทธศิลป์แบบสวยมาก
เราจะจำลองแบบเดียว
明亮。
แล้วก็ราคาเข้าถึงได้นะครับ
ใช
ไม่ได้สูงมาก
่
นี้นี้ก็จัดส่งใช่ไหมครับ
ครับผม
สำหรับ เอฟซี
อ่า
นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้นะครับก็
ใช่ แล้วก็จะมีนี่
จัดส่งนะครับ
เป็นเหรียญเจ็ดรอบหลวงพ่อเจ้าวาด
โอ้เหรียญเจ็ดรอบ
ครับผม
并以高雅
เป็นเนื้ออะไรเนี่ย
เออก็จะมีเนื้อทองเหลืองนวะแล้วก็เงิน
อันนี้อันนี้ทองเหลืองใช่ไหมครับ
ครับ
ทองเหลือง
这座寺庙
นวะ
ครับแล้วก็เงิน
และเงินด้านหลังเป็นยังไงครับ
ก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้
前来祈求内心的宁静幸福。
เนี่ยครับ
他们也为佛教的传承
ด้านหลังจะเป็นไอ้ไอ้
佛教。
อันนี้ติดซะแน่นเลย อาจจะเป็น รายละเอียดเพราะว่าจะเป็นเหรียญครบเจ็ดรอบหลวงพ่อ
อืม
นะ ซึ่งเหรียญนี้จะออกแบบแบบ
อ๋อ
เออเนี่ย
นี้บูชาเท่าไหร่ครับ
อาจจะมีสามเอ่อทองเหลืองสามร้อยนวะห้าร้อย
ทองเหลืองสามร้อยนวะห้าร้อย
ครับแล้วก
เนื้อเงินเหรอครับเนี่ย
็ เนื้อเงินสองพัน
เนื้อเงินสองพันนะครับ
จะเป็นเงินตัดเงา
อืม
แล้ว ก็จะมีกิ่งเจ็ดรอบหลวงพ่อ
กลิ่งเจ็ดรอบ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
จะเป็นกิ่งอันนี้กิ่งทองทิพย์
กริ่งเจ็ดรอบ กริ่งทองทิพย์
ฮะ จะเป็นบล็อกใหม่แกะใหม่หมดแล้วก็เป็นนวะผิวไฟ
อืม เรียกได้ว่าเหมือนออกใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พิมพ์ใหม่ออกใหม่แกะบล็อกใหม่
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ก็จะมีนวะผิวไฟอยู่ที่สองพันห้าทอง
สองพันห้านะ
ทองทิพย์จะอยู่ที่หนึ่งพันห้า
นี่เขาเรียกทองทิพย์ใช่ไหมครับพันห้าอ๋อทองทิพย์จะราคา
ใช่นะฮะ งานจะจะสวยมาก
อืม สวยมากนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากได้วัตถุมงคลแท้ๆจาก ทางวัดนะครับ ก็จะจัดส่งถึงที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้พระกริ่งและนี่แหละครับ
อันนี้เหรียญเหรียญพระสุนทรีวานี
เหรียญ เหรียญพระสุนทรีวานีนะครับ
ใช่ซึ่งเอก
แล้วนี่ก็เป็น
อ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำนะครับ
ครับผมจะเป็นหลวงพ่อดำพระประจำองค์สมเด็จพระสังฆราชแพร
อ๋อสวยมากนะครับ
พระองค์จริงจะอยู่ที่เอ่อพิพิธภัณฑ์
ครับผม
ฮะ
นี่ครับ
จะเป็นพระทุกครั้งที่มีการปลุกเสกพระก็จะเชิญองค์จริงมาปลูกสายสิญจน์โยงก่อนที่จะถึงเหล่าเกจิทั้งหลาย
อ๋อ อืม นี่ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคล รุ่นใหม่ๆของทางวัดสุทัศน์นะครับ เพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่วนพระกริ่งทั่วไปก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสมโภชสองร้อยปีนะครับ
กิ่ง สี่ ใช่
เป็นชุดนะครับ นี่เป็นชุดเลยใช่ไหมครับ
เป็นชุดครับ
เป็นชุดนี่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มีพระกริ่งรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ครบรอบประสูติการสมเด็จพระสังฆราชพุทธาภิเษกปีหกเจ็ดนะครับ เมื่อวันลอยกระทงนะครับนี่ทุกคนองค์ใหญ่
ใช่ ซึ่งจะมีทั้งกิ่งบูชา
นี่หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
อ่าเอ่อตู้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งหมื่น อ๋อ ตู้ ตู้ต่างหากใช่ไหมครับ
ครับ
ตู้สามร้อยห้าสิบ
ครับแล้วก็จะมีสามนิ้ว
โอ้ ขนาดสามนี้เป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่นี่รุ่นนี้รุ่นนี้
รุ่นพระกิ่งรุ่นร้อยหกสิบแปด
แล้วก็หนึ่งหกสิบ กิ่งนวะ
อืม เนื้อนวะนะครับ
ซึ่งก็จะเป็น เอ่อร้อยหกสิบแปดก็จะพิเศษตรงที่ เกรดนี้เก้าเม็ด
อ๋อ
เอ่อหม้อยาจะมีหกเอ่อแปดเม็ดหกเม็ดหนึ่งเม็ด ก็จะตามสูตรแล้วนี่พระ เศียรท่านจะมีพระเกศปุ่มนี่ร้อยหกสิบแปดเม็ด
อ๋อ เรียกได้ว่าทำตามสูตรของพระกริ่ง
ใช่เนี่ย
แบบโบราณนะครับ
เนี่ย
อ๋อ
เป็นแบบนี้จะเป็นปิดทอง
นี่หกร้อยเองเหรอ นี่หกพัน
หก
หกพัน
หกพันหกพัน
หกพันนะครับ หกพัน
ใช่
ถ้ารุ่นนั้นก็จะหนึ่งหมื่นแล้วก็ตู้ต่างหากนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทก็
ตู้ต่างหาก
อ่า
แล้วก็มีพระพุทธเศรษฐี หรือว่าหลวงพ่อกลักฝิ่นใช่ไหมครับ
พระพุทธเศรษฐมุนี ครับผม
อ๋อ เศรษฐมุนี
ใช่ก็จะมีสามนิ้ว
อืม
สามนิ้วนี่จะเป็นรุ่นบูรณะศาลาการประเรียนอยู่ที่หกพันก็จะเป็นสองชิ้น
โอ้แยกได้ นี่เท่าไหร่เหรอครับ
ใช่อันนี้จะอยู่ที่หกพันห้าร้อยบาท
อืม เป็นงานพุทธศิลป์ที่สวยนะครับ
อ่าแล้วก็จะมี หกเอ่อสองเส้นพร้อมห้อยหุ้มทองไมคอน
อืม นี่หุ้มทองให้เรียบร้อย หุ้มทองไมคอนให้เรียบร้อย
ใช่ สองเซนแล้วก็เป็นนิ้วครึ่ง
หกร้อยนะครับ หกร้อยนะ
นิ้วครึ่งจะอยู่ที่หนึ่งพันบาทอ่าครอบก็อีกสองครอบอีกสองร้อยห้าสิบ
ก็ หนึ่งพันพร้อมพร้อมนี่หรือเปล่าครับ อ๋อ ครอบต่างหากนะครับ ครอบนี่สองร้อยห้าสิบ อันนี้
ครอบแล้วแต่จะครอบก็ได้ไม่ครอบก็ได้
องค์ อืม อืม ส่วนพระกริ่งรุ่นเก่าๆก็ยังมีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
นี่ราคาก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อยู่ที่เนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ แล้วก็นี่เนื้ออะไรเหรอครับ ทองทิพย์เหมือนกัน
นวะครับ
อ๋อ นวะ
จะเป็นนวะงา
นวะก็จะแพงกว่านะครับ ครับ มี สามพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อย่างนี้ครับ อยู่ที่เนื้อนะครับ ยังมีให้เช่าบูชาอยู่ แล้วก็มีพระกริ่ง นี่เขาเรียกว่าเนื้อกระเบื้องใช่ไหมครับ
กระเบื้องหลังคาโบสถ์ผสมเรซิน
อืม นี่หนึ่งพัน จัดสร้างแค่ สามพัน องค์เองนะครับ ยังมีให้พอให้เช่าบูชาไหมครับ
มีครับตอนนี้ยังพอมีอยู่
อืมยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่
ก็ไม่มากละ
อืมไม่มากนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นหนังสือจิตรกรรมฝาผนังในพระวิหาร
อ๋อ เป็นหนังสือนะครับ
อาจจะเป็นภาพจิตรกรรมบนวิหาร
อ๋อเขาจะรวมภาพไว้ในนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งสี่ด้านพร้อมคำอธิบายทั้งหมด
นี่ราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อยู่ที่ แปดพันบาท
แปดพันบาท
แปดพัน บาทนะครับ
ส่วนอันบนนั้นจะเป็นยันปทุมคงคาหรือยันสุกิจวิหาร
พระยันปทุมคงคา
อืม
อ่าถ้า
นี้หนึ่งผืนละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าคนสังเกตอะยันนี้จะกลับหัวเพื่อการกลับร้ายกลายเป็นดี
อ๋อ อ๋อ เหมือนอิติปิโสถอยหลัง
ใช่ จะมีเพิ่มพยันสีเขียว
นี่เหรอครับ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณ
ผืนละร้อยค่ะ
ผืนละร้อยนะครับ
ค่ะใส่กรอบก็สองร้อย
อันนี้พร้อมกรอบก็สองร้อย
พร้อมกรอบสองร้อย โอ้ คุ้มสุดๆเลยนะครับ
ใช่
ปีหกห้าใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ปีหกเจ็ด
โอ้ นี่ปีหกเจ็ด แต่ว่าท้าวเวสนี้ปีหกห้า
ใช่ ปีหกห้า
นี่หก หกพันเก้า
พยันนี้ทางตอนเดือนเพ็ญปีที่แล้ว
อ๋อ พยัญ มีสีนี่เหรอ
ฉันก็ว่าแล้ว
หรือว่าคนละ
ครับ มีสองสี อันนี้สีแดงนี่จะของปีหกห้า
อ๋อ
สีแดงพร้อมองค์บูชา
นี่ปีเดียวกัน
มาจาก ปีเดียวกัน
อืม
ไม่ได้หิ้วมาจ้ะ
แล้วนี่ก็ปีหกห้าเหรอครับ
อ่าหกเจ็ดครับ
โอ้ นี่หกเจ็ด
อ๋อใช่จะมีท้าวเวสองค์เล็กสองแล้วก
นี่ก็สองร้อย
ก็ยังถามไป
็ สี่เซนไอ้สามจุดแปดเซนหกเจ็ดเหมือนกัน
ครับผม ส่วนพระกริ่งนี้ก็เป็นรุ่น ถือว่ารุ่นเก่านะเนี่ย นี่พระกริ่ง เอ้ย พระกริ่งและพระชัยวัฒน์นะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นชุดกิ่งธรรมขันธ์
อืม นี่หมื่นห้าเหรอ
หมื่นห้าจะใส่เทโดยสมเด็จพระสังฆราชไทยกับกัมพูชาพร้อมชุดช่อ
อ๋อ ชุดช่อ
ใช่แล้วค่อยเอาบล็อกของกล่องเขียวเนี่ยครับไปเข้าไปทำให้โรงงานทำพร้อมปลุกเสกอีกรอบหนึ่งตอนที่เก้าเมษายนปีหกสอง
อืม อืม
อ่าซึ่ง
อันนี้เป็น นี่สองพันนะ
เอ่อ อันนี้ชุดสองพันอันนี้จะได้หลวงปู่มหาศิลาพระจังอิดชุดนี้นะ
โอ
เอ่อด้วยเอ่อปูนบ้านแพนเพิ่มป้อมแก้วหลวงปู่บุตรดาป่าใต้สระแก้ว
้ ถือว่า โอ้ หลวงปู่ทันหลวงปู่บุตรดาอยู่ใช่ไหม
ใช่หลวงปู่บุตรดาป่าใต้นะที่สระแก้วแล้วก็
โอ้ อืม
คำว่าชุด
หลวงปู่คำสิงห์
ชุดชุดสมโภชคืออันไหนครับคือ
นี่ครับพี่
นี่นะครับ
อ๋อก็คือ
แล้วก็ชุดเซตนี่
ชุดสมโภชนะครับ นี่เป็นเหรียญ
อ่า เจเหรียญเวทกับเอ่อเหรียญปู่เวทกับเอ่อพระสุนถ้าเป็นเหรียญแยกนี่คือหมดแล้ว
นี่นี่เป็นพระอะไรเฮีย
อันนี้สามประธาน
โอ้เป็นพระสัมปทานในในวัดเราใช่ไหมครับ
เหรียญสามประธาน เกิดเขาคือพระศรีพระศรีสักยมุนีพระตรีโลกเทพพระ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ก็คือ
พุทธเศรษฐมุนี
โอ้รวมเลยนะครับ
คืออันเนี้ยที่ ที่ที่สองร้อยสิบห้าปีก็
ใช่ เมื่อปีหกห้าใช่
อ่าอ่า
โอ
เพราะว่าอัน้นี้จะพิเศษตรงที่
สองร้อยเองนะ
ครับ
ว่า
สองร้อย
หลังจะเป็นเอราวัณสามเสียน
อ่าอ่า
โอ้สวยมาก
อ่า ซึ่งเป็นเครื่องทรงขององค์พระอินทร์
ครับนี่คือคือทั้งชุดอ่ะชุดเซ็ตแต่ถ้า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 แยกมาก็ก็คืออันนี้
อันนั้นชุดเซ็ต ใช่ แยกตอนนี้เหลือแค่สามชิ้นก็คือองค์พระอินทร์รูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชแพรแล้วก็สามประธาน
อิน
โอเคอ๋อนี่เป็นชุดเลยนะ
อ่าครับอันนั้นจะเป็นชุดจะเป็นทองแดงชุบทอง
โอ้นี่
จะสร้างแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าชุด
ชุดนี้สองพันเหรอหรือว่า
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ
อันนี้สองร้อยใช่ไหม
เหรียญนี้สองร้อยครับอันนี้จะพิเศษทองแดงซาติน
ส่วนด้านนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นพระสุนทรีวานีนะครับนี่ มีตั้งแต่พันสองหนึ่งพันพันสี่นะครับ อันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับนี่
อันนั้นจะเป็นปีหกสอง
ไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ครับจะเป็นพระสุนทรีวานีปีหกสอง
ปีหกสองนะครับ
ใช่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงตัวนี้เหลือแต่เนื้อทองแดงละ
เหลือแต่เนื้อทองแดงแล้วนะทุกคน
นวะเงินทองคำหมด
โอ้
จะเป็นงานประกบสองชิ้นอ่าถ้าสังเกตดู
โอ้สวยมากอ๋อถอดได้เลยใช่ไหม
เอ่อจะเป็นงานประกบแต่เขาเอ่อเขายึดติด
อ๋อประกบ อ๋อแต่เป็นงานประกบ
อ่าแล้วที่สำคัญก็คือ
มีกิ่ง
บางองค์จะมีเม็ดกิ่งอยู่
อ๋อนี่ราคาเท่าไหร่
อ่า อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาทนะครับ
ยังราคาเดิมอยู่
อืม
อ่า
ยังพอมีไหมเนี่ย
มีอยู่ครับมีแต่เนื้อทองแดงอย่างเดียว
มีแต่เนื้อทองแดงนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อน่นะครับ
ใช เพราะว่าท่านจะประทับบนบัวพร้อมกับพ่อปู่นาคราชอยู่ใต้ฐาน
อืมอืม
กิ่งกับพระชัยวัฒน์รุ่นธรรมขันธ์
ซึ่งใช้ได้งานได้ครบเครื่อง
อ๋อนี่ ครอบนี่ต่างหากใช่ไหม
ครอบเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท
ใครอยากได้ครอบก็
ใช่
หนึ่งร้อยบาท
แล้วก็จะเป็นรุ่นเทวโมลีของพระสุนทรีวานี้
โอ สวยมาก
นี่ฮะ จะมีเนื้อทองเหลืองแปดร้อย นวะพันหนึ่ง
นี่เหรอทองทองเหลือง
ครับ
ทองเหลืองนี้แปดร้อยนวะ
พันหนึ่งเงินสองพัน
อ๋อครับ
แต่ซึ่งเงินจะเป็นเงินพิเศษคือเงินพ่นทราย
โอ้สวยมากนะครับ
จะเป็นงานจิวเวลรี่เลย
ถือว่าเป็นงาน งานที่ละเอียด
ใช่ถ้าสังเกตเนื้อนวะจะพิเศษตรงที่นวะเขาจะมี
เป็นพุทธศิลป์ ออกสีลุงลุงป่ะนี่
วัน วันนะที่ไม่เหมือนกันทุกองค์
อืมออกสีลุงลุงนะครับ
ซึ่ง บางองค์ก็จะลุ้งแบบนี้บางองค์ก็จะดำสนิท
โอ้
แต่ถ้าปีหกสองก็จะพิเศษที่มีหนังสือรับรองกำกับองค์
อ๋อ
สำหรับองค์นี้
ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นพระกริ่งรุ่นรุ่น
ปีห้าห้า
ปีห้าห้านะครับก็มีราคาตั้งแต่สามพัน
สามพันจะเป็นนวะใช่
เป็นเนื้อนวะ นี่เป็นสองพันห้าเนื้อสำ
สองพันห้าจะเป็นเนื้อสำริด
สำ สำริดแล้วก็สำริดแก่ทองพันห้านะครับ
ใช่แล้วก็จะเป็นชินราช
สำริดแก่ทองนี่เป็นชินราชใช่ไหม
อินโดจีนใช่
อ๋อ
ย้อนยุคอินโดจีน
ก็มีพระนี่พระกริ่งหรือว่าพระ
พระชัยวัฒน์ครับ
พระชัยวัฒน์นะครับองค์เล็กๆนี่ห้าร้อยแล้วก็หกร้อยนะครับอยู่ที่เนื้อ
ครับ
แล้วก็มี
แล้วก็จะเป็นองค์รูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชแพร
นี่หนึ่งร้อย
อันนี้จัดสร้างที่เอ่อมาเลเซีย
โอ้
สองหมื่นองค์หนึ่งหมื่นอยู่ที่มาเลอีกหนึ่งหมื่นอยู่ที่เมืองไทย
อืมนี่ก็เหลือไม่มากแล้วมั้ง
ใช่
องค์ละร้อยนะครับแล้วก็มีเหรียญพระพุทธเศรษฐมุนีนะครับหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะครับ
ครับ ใช่ แล้วก็จะเป็นบา
นี่หนึ่งร้อยนะครับ
บาทน้ำมนต์
อืมบาทน้ำมนต์ครับ
ใช่จะเป็นแบบจำลองเอ่อบาทปทุมโลหิตของสมเด็จพระสังฆราชแพรพร้อม
โอ้ด้านในเป็นอย่างนี้ด้วย
ด้านในจะยึดด้วยกิ่งกล่องสีน้ำเงิน้ปีห้าห้า
โอ ครับผม ถือว่าเป็นมงคลมากนะครับ
อ่าสามารถแช่ทำน้ำมนต์เองเลย
อืมแล้วก็มีเหรียญ พระศรีศากยมุนี
ใช่อันนั้นปีห้าศูนย์
สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสมโภชสองร้อยปีก็สามร้อยนะครับ
อ่า ชุบทองสามร้อยแล้วก็ชุบเงินสองร้อย
ชุบเงินนั้นสองร้อยนะครับ
ครับ
ครับ อ๋อนั่นเป็นชุดอะไรอย่างเนี่ยเป็นชุดอะไร
อันนี้จะเป็นชุดเอ่อ บูรณะ
อืม
ปฏิสังขรณ์ จะมีชุดกิ่งธรรมขันธ์ อ่าจะมีคู่นี้กิ่งธรรมขันธ์ และเหรียญเหรียญชุบเงิน
อืม
อ่าหนึ่งเหรียญ แล้วก็เอ่อ กิ่งเอ่อนวะกล่องไอ้สำริดกล่องสีชมพู
มีท้าวเวสด้วย
แล้วก็ท้าวเวสปีหกห้า
อืมรวมอยู่ในชุดเดียว
ใช่
เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้จะอยู่ที่ห้าพันบาท
ห้าพันเองนะครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ของทางวัดสุทัศน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับก็สามารถ สั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ คนก็จะมาขอขมากรรมนะครับมาถอนคำสาบานที่พระพุทธเศรษฐมุนีนะครับหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับ ที่วัดสุทัศน์นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ มา เหมือนเรามาขอขมากรรมนะครับแล้วก็ถอนคำสาบานต่างๆนะครับ กับหลวงพ่อพุทธเศรษฐมุนีหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับ ก็มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็จะมี คำขอขมาด้านนี้นะครับ เป็นบทสวดขอขมากรรมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นพระพุทธเศรษฐมุนีนะครับหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับซึ่งมีความเชื่อว่า แก้กรรมหรือว่ามาขอขมาที่เราเคยทำผิดพลาดไปนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเข้าคิว เข้าไปขอ ขมานะครับไป แก้กรรมนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราทำแล้วสบายใจแล้วก็ มาขอขมากรรมกันได้นะครับนี่ ด้านในก็จะเป็น องค์หลวงพ่อ กลักฝิ่นนะครับ พระพุทธเศรษฐมุนีนะครับหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับ ในอดีตชาติเราอาจจะเคยทำผิดพลาดอะไรมา เราก็มาขอขมากรรมนะครับ เป็นความเชื่อเราทำแล้วสบายใจนะครับ ด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ จำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับ ถ้าใครจะเข้าชมก็ มาซื้อ บัตรตรงนี้นะครับ เวลาทำการนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มากันได้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมโบสถ์ของวัดสุทัศน์นะครับ นี่คือแผนผังนะครับวัดสุทัศน์ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ภายในพระอุโบสถนะครับ นี่ เดี๋ยวเข้าไปในพระอุโบสถกัน ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับจุดที่สามก็มีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะครับพระอุโบสถ ด้านในพระอุโบสถนะครับเป็นพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะครับถือว่าเป็นพระเจ้าสัวสยามนะครับ ก็จะมีคาถาให้เราสวด ท่านจะเด่นด้านเมตตานะครับ เป็นพระเจ้าสัวสยามนะฮะ ส่วนมากที่มาขอพรก็จะเกี่ยวกับ ค้าขายโชคลาภนะครับ นี่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมาตักบาตรพระอสีติมหาสาวก พระอรหันต์ผู้ใหญ่ แปดสิบ องค์นะครับ หลังจากไหว้พระ ขอพรในโบสถ์นะครับ ด้านนี้ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณและก็พระกริ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหลังพระอุโบสถก็ได้นะครับ ด้านนี้จะมีพระกิ่งธรรมปิฎกหกสิบ พระกริ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าท้าวกุเวนมหาราชนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน ท้าวจตุโลกบาลทั้งทั้งสี่นะครับ
เท่าไหร่
เป็นท้าวเวสสุวรรณและก็ พระกริ่งองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ มีคาถาบูชารอยพระพุทธบาท และและก็พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกกิริยานะครับ มีหมอชีวกโกมารภัจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วนะครับ ใครอยากได้พระกริ่งหรือว่าวัตถุมงคลของทางวัดสุทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ คนที่อยู่ต่างจังหวัดถือว่า มีโอกาสได้เช่าบูชาวัตถุมงคลดีๆจากวัดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ